แสงไฟ ไฟ
อะไร อะไรเนี่ยเห่าอะไร ตลกอะจอย ตะกุยตะกุยด้วย แสงไฟรถใช่ไหม
เข้าหน้าน้องกระโดด
ฮะ
เข้าหน้าน้อง
อ๋อโอเคโอเค เสียงลุงเล็กเปิดประตูไม่มีอะไรขุดต่อไป ขุดต่อไป เสียงลุงเล็กปิดประตูลูก โธ่กำลังขุดมันๆอะ เออระวังหงายท้องนะ อ่ะขุดไปดิ ขุดไปเลยเยอะๆ ไปแล้วขุดแล้วจะนอนแล้วนะเนี่ย ขุดแล้วจะนอนแล้วแม่ดับไฟแล้วเนี่ย แล้วจะอะไรอีก มาให้แม่หอมก่อน มาให้แม่หอมก่อน
ให้แม่หอมก่อนให้แม่หอมก่อน
ให้แม่หอมก่อน
ให้แม่หอมก่อนให้แม่หอมก่อน
มาให้แม่หอมก่อน แกล้งหมาโอ๊ยอุ๊ย
กระโดดสิ กระโดดทำไมลูก
พาเพลินเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาขึ้นมาปูละผ้าผ้ากันลื่นอ่ะ
ใจเย็นๆ อืมกระโดดซะมีท่า
แม่โทษโทษโทษแม่ไม่ได้เอาขึ้นมาปูให้ไม่เอาแล้วพาเพลิน
อ่าไม่โดดไม่โดด
ไม่โดดแล้วพอแล้วพอพอ
รอรอ
อืม
รอต่อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ขึ้นมาปูให้แล้วได้ไม่ลื่น ไปนอนไปนอนแยกย้าย แยกย้ายไปเข้าที่มาเดินดูดิเจ็บขาไหม
เจ็บเปล่านี่
เดินมาดิ
นี่
ไหนกระเพกไหมขา อ่าโอเค